สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Faii Story กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาขึ้นเขาคิชกูฏตอน กลางคืนอีกแล้วค่ะ แล้วก็นั่งจุดเดิม ที่คลิปที่แล้วที่เรานั่งแล้วเราก็บอกว่าเหนื่อยนะคะ วันนี้ก็มานั่งเหนื่อยมากไม่ได้ออกกำลังกายแบบ นานมากๆนะคะทุกคนก็มาเปิดคลิปบนเขาเลยละกันเมื่อกี้ก็คือ ขึ้นรถไปแล้วก็ สุดยอดรู้สึกว่านั่งข้างหน้ามันเสียวกว่านั่งข้างหลังอีกทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ เราจะขึ้นเขาไหวไหมแต่ไหวแหละแต่ว่าวันนี้คนเยอะมาก แบบ เยอะมากเลยทุกคนโอเค นั่นแหละ เราดูนะคะขอพักก่อนเหนื่อยมากทุกคนเราดูทางสิคะ ไม่เป็นไรค่ะเราถึก ยอด ทางแบบว่าโหดมาก เหนื่อยมากๆครั้งนี้เหนื่อยง่ายมากเลยอะงงเวอร์
มันยังไม่โตพอ
นะคะว่าอะไรมันลื่นเนาะ
พักไหม ข้างหน้ามีที่พัก
ตอนนี้เราพักอยู่นะคะทุกคน
พรุ่งนี้ไปหา
หนทางอีกยาวไกลค่ะดูทางค่ะทุกคน มันยังมีข้างบนอีกนะ หันมาเห็นไหมเห็นบันไดตรงนั้นไหม มันเย็นมากทุกคนข้างบนมันไม่ร้อนเนาะ ข้างบนเย็นมากทุกคนไม่ร้อนไม่ต้องกลัวว่าร้อนเลยนะคนเห็นหมอกไหมเห็นไหม คือแบบมันไม่ใช่ไฟมันเป็นหมอก แบบในตาของเรามันแบบหมอกเลยอะนี่เขาขายอะไรอะ คือประคบเหรอไม่อยากอยู่ตรงนี้อะ อยากอยู่ตรงนี้อะ โอ้ยเย็นเย็นเย็น
อุ้ยมีข้อมือด้วย
เย็นมาก
แต่เล็กๆก็พอมาอุ้ม มาคุกให้ สีเขียว
เดี๋ยวแวะซื้อของแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ไปดูต่อ มีร้านน่าซื้อมาก
ขออนุโมทนาบุญกับคุณสมจิตอั
ซื้อน้ำไหม เฮ้ยมันมีน้ำตาเขาคิชกูฏด้วยนะ
ดอะไรครับ
น้ำเปล่าอะเคยกินปะ
อัศดร ครับเหมาะสำหรับค้าขายนะครับ
ต่อไปคือเคาะระฆังนะคะทุกคน
นายช่างนะครับสั่งมาว่า 50 ต้นเมื่อคืนนี้30
นู่น
ต้นทำงานไม่ทัน
คนเยอะมากเลยอะคนเยอะสุด
นะครับวันนี้ขอ 50 ต้นนะครับน้องพี่น้องโอ้มาฉุดก็ยังหยุดความรวยพี่น้องไม่ได้นะครับเนาะฉะนั้น
พอไปประมาณ2 นาที3 นาที เหงื่อเริ่มมาแล้วทุกคน ดูดิ เหงื่อเริ่มมาแล้วไปค่ะทุกคน
ในฐานะของคนมียศถาบรรดาศักดิ์นั่นก็ประการต่อมาถ้าจะคิดละเอียดคิดถึงคุณของพ่อแม่ให้คิดอย่างนี้นะโยม
จริงๆมันมีหมอกนะทุกคนแต่ว่าข้างบนอะมันน่าจะเย็นกว่านี้นะคะ
วันนี้เนี่ยโยมทั้งหลายที่มาเนี่ยนะ
แบบ คนเยอะนะแต่ว่าตรงนี้แบบ
มีเงินในธนาคารมีที่ดินมีบ้านมีรถมีสมบัติ
คนน้อยมาก
รวมเรียกว่าสมบัติทั้งปวง
ถ้าคลิปเวียนหัวก็ขออภัยนะคะทุกคน
บัณฑิตก็ถามโยมว่า เราทั้งหลายมีสมบัติทั้งปวงได้เพราะเหตุใด โยมจะตอบก็อย่างเดียวเท่านั้นนะโยมนะคำตอบนั่นก็คือ ดังนั้นปู่ตายาย
กุญแจตู้กุญแจประตูอะไรเปล่า
เข้าบาทเหรอ ไม่เข้าบัว อ๋อ
กรรมตรงนั้นมันก็ส่งผลมาชาตินี้
โอ้
ต่อลาต่อพ่อต่อลูกต่อญาติกันเรื่อยๆนะทำบุญ 100 บาทไปรับบาททุกคนนะคุณโยมนะ
ไป ถ่ายกล้องหลังและล่าสุด กล้องหลังสวย จริงเหรอ ไปค่ะทุกคน
ถ้าถึงไม่นานก็แวะดื่มน้ำร้อนน้ำชากันก่อนนั่งพักสัก3 นาที 5 นาทีนะโยม
ว้าว
หยิบดื่มได้เลยนะคุณโยมนะ หยิบดื่มกันได้เลย นั่งพักผ่อนกันสัก3 นาที 5 นาทีก่อนคุณโยมก็เดินทางต่อเหลืออีก120 เมตรก็ถึงแล้วนะคุณโยม แต่ไม่ถูกไม่ทันนะโยมนะต้องให้พักผ่อนให้หายเหนื่อยหายเพลียกันก่อน
ชันมาก
ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดประตูสวรรค์ แบงค์ร้อยแบงค์500แลกได้หมดนะคุณโยมจะแลกเป็นแบงค์จะแลกเป็นเหรียญได้ทั้งนั้นนะคุณโยมนะ120 เมตรก็ถึงแล้วนะคุณโยมแต่มันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ ฉะนั้นแล้วก็พักผ่อนให้หายเหนื่อยหายเพลียกันก่อน เลี้ยวมาทางซ้ายมือตักบาตรประจำวันเกิดคนนะคุณโยมได้ สิบแบงค์ได้สิบบาทได้สิบนะคุณโยม
เราต้องใส่กี่บาทกี่บาทก็ได้หรอ เออมั้งดูตามป้าย
ได้ บูชาให้มาครับคุณโยม เชิญนะคุณโยมจะไปทาง
มันจะไม่มีหมอก
น้ำคุณขาก็เดินตรงไปทางหน้าโรงน้ำชานะ ทางขึ้นประตูสวรรค์ที่ทางนี้นะคุณโยมจะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ไปทางซ้ายมือโยม โต๊ะทางซ้ายมือแลก นะอยู่ทางบ้านอยู่ทางวัดก็ได้
เหนื่อยมาก
อย่าได้ยิ่งเป็นเหตุว่าพระเหมือนเรื่อยๆถูกต้องสถาพรเหมือนเป็นน้ำวางใหม่รักษาตัวรักตัวเลี้ยงไว้ใน
เหมือนครั้งนี้จะเหนื่อยกว่าครั้งที่แล้วทุกคน
มันกวาดปัด
งงเหมือนกัน
บ่อยทีละน้อย
feel เหมือนขึ้นชั้น 4อ่ะ
หนักกว่าชั้น 4อีกน่าจะชั้น 8พักก่อนป่ะ
ชั้นเนาะ ไปกองหลังดิ อยากกองหลัง
ไปสู่ต่างๆอยู่นั้นถ้าไม่เห็น
เลมอนโซดา จำไม่ได้ว่ากินน้ำอะไรสีแดงกับสีเนี้ยจำไม่ได้แล้ว
แล้วพอมัน มีปัญญาบูตอน หลังจากนั้นเราก็กำหนดดูนะไปคิดว่านิพพานอยู่ไกลเกินตัว นะการเข้าไปสงบระงับแห่งกองสังขารเป็นสุขอย่างยิ่งที่พระท่านกล่าวไว้ตอนพิจารณาผ้าบังสุกุล โยมบางคนก็ไม่เข้าใจทุกคนเป็นตายเนี่ยเรามั่งเข้าไปสงบระงับเป็นสุขอย่างยิ่งสุขที่ไหนนะโยมความตายเปลี่ยนเพียงแค่ร่างจิตมันก็ต้องไปใช้กรรมนะ
ว้าว แต่
เพราะฉะนั้นไปฝึกอยู่ที่ขึ้นมาเขาคิชฌกูฏแล้วก็สรุปได้ดังนี้โยม
ก็ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
ตัวเกียรติ
แรงมาก
เคยได้ยินได้ฟังหลวงปู่บรรยายเรื่องประวัติต่างๆช่วงที่สองมาในยุคหลังพระองค์
มันไม่มีเน็ต
น้อมให้ถึงโยมถ้าใครน้อมถึงมันจะเกิดปิติ ปิติมันจะมีลักษณะขนลุกขนพองหรือไม่ก็น้ำตาก็พาขึ้นไปข้างบน นะพอพาไปเสร็จก็พากลับ ทีนี้พอมาหลังๆคน
ไปลงรถทัวร์
เดี๋ยวจะเป็นกรรม นะ คือในยุคที่อาตมาถวายงานหลวงพ่อ30 กว่าปีเนี่ยมันมียุคที่มีการผิดเพี้ยนอยู่หลายครั้ง
อยู่ถึงตี 1ตี 2
บางคนลืมว่ามาเขามาถามอาตมาถึงอาตมาเราจะตอบโยมไม่ได้ว่ามาทำไม ทีนี้เราก็เลยไปขัดก็มองไปตามที่ เราโยมเดี๋ยวก็ดูมีอะไรบาทนี่แหละมั้ง เอากระจกมาส่องใต้ลูกบาศก์แล้วก็หลับ
ใน อาคารธรรมสรกุลเป็นอาคารรั้วสแตนเลส พี่น้องกำลังเข้าไปในพิธีเสกกระเป๋าเจิมกระเป๋า ซึ่งทางด้านพิธีกร
หยิบที่มันเป็นแม็กมา อ่ะใช่ค่ะ แล้วก็เอาแบงค์20ใส่โพเงินโพทอง
ครับสำหรับเดี๋ยวชุดต่อไปต่อจากชุดนี้ ในอาคาร
ใส่เข้าไปเลยก็ได้
ครับขอต้อนรับพี่น้องท่าน ขอพระโมก
ที่เขาคิชกูฏ
เจ้าทั้งหลาย เป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทอง เงินทองไหลมา เทมา อธิษฐานเสร็จแล้วกราบรอยพระพุทธบาทอีก3 ครั้งลูกกราบ ใครที่ขอพรแล้วเนี่ยปิดหยาดพระลูกอิฐได้เลยนะครับ3 หลุมเนี่ยนะครับไม่ต้องไปเบียดกันปิดหยาดพระลูกอิฐปิดที่ธงธรรมจักร ฝ่าพระหัตถ์หน้าพระสงฆ์และใครบวช ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมถวาย เครื่องสักการะ จังหวัดจันทบุรี ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ดุจ
เราเสร็จแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ เรานี่ก็จะไปไหน
กำลังจะกลับ
จริงเหรอ นี่คือทางกลับเหรอ ใช่ ว้าว ก็คือไม่ได้ไปผ้าแดงนะทุกคน เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้ว เราจะกลับบ้านกัน เราขึ้นตั้งแต่6 โมง ตอนนี้3 ทุ่มแล้วทุกคนใช่ปะ2-3 ทุ่ม
3 ทุ่ม 42
เออ3 ทุ่มจะ4 ทุ่ม ถึงบ้านก็4 ทุ่ม5 ทุ่มหรือเปล่า นั่นแหละทุกคน แต่อากาศดีนะ อากาศดีมากคนเยอะด้วย โอ้โห ดูทาง สุดยอด
แต่ทางลงไงมันก็
very good
smart ไง
โดนตัวนิดหน่อย
อืม
อุ๊ยเขาแบกอะไรอ่ะ
น้
เขาแบกอะไรอ่ะ
ำไม่รู้
แข็งแกร่ง
ขาลงคุณขาลงมา
ไป แล้วเหรียญอ่ะ อ๋อ สเปรย์สีคลายเส้น
แล้วก็คุณนะครับกระ
กลิ่นกระวนกระวาย
กวาน
กลิ่นเดียวกันเลย อันนี้กลิ่นไพร ไปเย็นมากเลย มันมีสองกลิ่นเองเหรอ
และครอบครัวนะครับก็ร่วมบุญสร้างถนนทางเดิน
เดี๋ยวจะเป็น
บุญสะดวกบุญราบรื่น
ยาหมอง เดี๋ยวจะเป็นยาหมอง
ยาหมองก็ได้อันนี้
บุญสร้างถนนเดินสร้างสะพานบุญสร้างทางเดินทำบุญสะดวก
คิดว่า อันนี้ก็ได้
แล้วก็ความงาม
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
120ค่ะ
เอาไหม
ได้
อ๋อเอากี่อัน
อันเดียวก็ได้ และนี่คือของฝากนะคะ ลงเขากันยาวๆค่ะทุกคน ถึงแล้วทุกคน mission complete เรารอดมาได้ ไปดูบรรยากาศขากลับกันค่ะ ลงมาแล้วนะทุกคน เราขอไปหาอะไรกินแล้วก็กลับหอกันบ๊ายบาย
สั่งก็มีนะคะก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ